อึ๊บ <laughs> สวัสดีจ้า นี่ เอา สวัสดีท่านผู้ชมนี่ลูก เออ เอา เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งหมูที่เฮาซื้อมาไว้ถ้าเป็นแม่พันธุ์เด้อค่ะ เบิ่ง ซุมื้อนี้สิกินอาหารเบิดเด้ มื้อนี้เป็นหยังจั่งกินอาหารบ่เบิด เดี๋ยวสิมาบอกให้ฟัง เพิ่นกำลังติดสัดพี่น้อง กำลังติดสัด แต่ว่าเจ้าของรู้สึกว่าโตเพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่ ก็เลยยังบ่ปล่อยผสมเด้อค่ะ แต่ว่าเธอกะได้ 8 เดือนแล้วล่ะ 8 เดือน 9 เดือนพร้อมสิผสมแล้วล่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าโตเพิ่นยังบ่ใหญ่ ยังบ่สูงพอนะจ๊ะ เดี๋ยวสิปล่อยให้อีกจัก 2 เดือน 3 เดือนก่อนจั่งสิผสม นี่ เบิ่ง มาขี่ขาแม่อยู่นี่ เอ้า อยู่ไปขี่ขาแม่เฮ็ดหยังอะลูก หึ พะตุงตุง พะตุงตุง <laughs> เจ้าโค ได้ยินแต่เสียงเปิ่งปังเปิ่งปังอยู่เบิดคืน เบิ่งเพิ่นพังสังกะสี ขึ้นพี่น้องขึ้น แต่ว่าหมูตัวนี้น่ะเบิ่งง่ายได้ขึ้นนี่ โอ้ย อวัยวะเพศเพิ่นนี่โอนโตนอยู่พี่น้องเบิ่ง ถ้าเกิดเฮาจะเอาผสมก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าในโตนมันแหม ตัวน้อยหนึ่ง แต่ว่าน้ำหนักนี่ก็น่าสิได้ อุ้ย 30 ขึ้นแล้วล่ะนี่ แต่ว่าเพิ่นยังตัวน้อยอยู่ บ่ทันได้เอาผสมดอก นี่เบิ่ง นี่เบิ่ง นี่ นี่ เบิ่ง นิ่งเด้นี่ คันเอามาผสมนี่ก็คือติดเลยทันทีนี่ นิ่ง นิ่ง นี่ นี่ หมูบางโตเด้อพี่น้องเอ้ย จะแม่นมันนานขึ้นคัก อยู่ในฟาร์มของเฮาก็มีโตหนึ่งอยู่ ปานนี้คันผสมติดมันก็มีลูกแล้ว แต่ว่าบ่ขึ้นจักเทื่อ ขึ้นกะอวัยวะเพศกะแดงน้อยเดียวนั่นนะจ๊ะ มันบ่คือโตนี้เด้พุ้นน่ะ โอนโตนแดงจึ่งขึ่งวันทอกำปั้น จั่งซี้นี่แหมมันจั่งเบิ่งง่ายนะ หมูบางโตนี่นั่นแดงน้อยเดียว บ่ตรงบ่หยังเลยเด้ อวัยวะเพศเพิ่นน่ะ มันก็เฮ็ดให้เฮาเบิ่งยาก มันซ่อมยาก เพราะว่ามันขึ้นมื้อหนึ่งสองมื้อมันก็ลงเด้ หมูบางโตนั่น มันบ่ได้ขึ้นโดนนะจ๊ะ มันบ่ได้มีโอกาสให้เฮาว่าขึ้น 3 มื้อ 4 มื้อให้เฮาเบิ่งซี้นะ ถ้าเฮาบ่สังเกตแท้ๆก็คือบ่เห็น นี่เบิ่ง ตัวนี้นิ่งเลยเด้นี่ นิ่ง นิ่งเลยนี่ คันเอาผสมก็คือน่ะ เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ แอวนี่ หลังนี่เด้งขึ้นทันทีนี่ นี่ คันเอาผสมตอนนี้ก็คือติด นี่ก็คือลักษณะอาการที่หมูเขาพร้อมที่จะผสม เกิดว่าเฮาจับแบบนี้แล้ว มันบ่ดิ้นบ่แล่นหนีก็แสดงว่า ก็คือ นี่เห็นบ่ หันดากให้พร้อม นี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง อวัยวะเพศบวมเต่งเต็มที่ แต่ว่าเพิ่นยังโตน้อยอยู่นะจ้ะ ก็บ่ทันได้ให้ผสมดอก เบิ่ง น้อยส่ำใดวะติ ความสูงก็ประมาณหัวเข่านี่ ความสูงก็ประมาณหัวเข่าเฮานี่ล่ะ บ่ให้ผสมดอก เบิ่งตั้งแต่เพิ่นกินอาหารบ่เบิดเป็นหยังนี่ ปกติแล้วสิกินเกลี้ยงตับบ่เหลือนะ ก็คือขึ้นเต็มที่แล้ว เบิ่งพี่น้องนี่เบิ่ง เวลาเฮาบายหลังมันสิเด้งขึ้นทันทีเลยนี่ นี่ แต่ว่าหมูผู้ตัวนี้มันใหญ่แฮงอะนะจ๊ะ มันโตใหญ่แฮง มันเอาขึ้นทับบ่ได้ดอก ลิโตนหมูน้อย เดี๋ยวไว้ให้อีกจัก 2 เดือน 3 เดือนซะก่อนจั่งเอาเพิ่นผสม บ่ฟ้าวดอก บ่ฟ้าวดอก แต่ว่าอายุเพิ่นก็ได้หลายแล้วล่ะ 8-9 เดือนแล้วล่ะอายุเพิ่น แต่ว่ามันเป็นหมูโครงบ่ใหญ่ นิ่ง นี่ก็คือลักษณะอาการที่หมูพร้อมผสมพันธุ์ จะนิ่งแฮง นี่ นิ่งแล้วก็บ่กินอาหาร กินก็กินเล็กน้อยนะคะ กินก็คือกินเล็กน้อย บ่ได้กินเบิดคือทุกมื้อ เมื่อวานนี่กินเบิดอยู่ แต่ว่ามื้อเช้านี่กินบ่เบิด มื้อนี้ขึ้นแฮงแล้วนี่เบิ่ง เป็นพันธุ์หมูแคระอยู่ แต่ว่าหลังบ่แอ่น มันจะเป็นแคระผสมป่า มันเลยหลังบ่แอ่น แต่ว่าเบิ่งลายเบิ่ง มันก็ได้หมูแคระมานะจ๊ะ ลายก็จะได้แคระมาอยู่ แต่ว่าหลังบ่แอ่น หน้าน้อย หน้าน้อย หูน้อย เฮาก็ลองเอามาเพิ่มไว้เป็นแม่พันธุ์ในฟาร์มเฮาเด้อจ้ะ มาทดลองเบิ่งล่ะพี่น้อง คันเฮาบ่ลองมันก็บ่รู้เนาะ หมูแคระคือกันก็เอามาลองอยู่สองโต แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแนวใด สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ